สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องครับ เพื่อนๆชาว YouTube แล้วครับ แล้วก็ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผมเช่นเคยครับจิ้นไรแนวครับ
พบกับผมครับ
วันนี้ก็มาดู
คันนี้หน่อยคันนี้คนเด็ก
ฮะ
ฮะ
คันนี้คนเด็ก ดูหน่อย
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อว่าเด้งเฮยรถมอเตอร์ไซค์หน่วย วันนี้จะมีอะไรหมกอยู่ในรถหรือเปล่าครับ
ไม่เห็นแบบนี้
เดี๋ยวจะมาพิสูจน์ โอ้ มาเจอโจร ขโมยน้ำมันหมูครับ
สวัสดีครับ
คันนี้มีอะไรหรือเปล่า ซุกซ่อนหรือเปล่าครับ
เม็กซิกันมาแล้วนะ คุณจะต้องไปดูช่องอีกเลยตอนนี้
ของแม็กซี่จวดนะครับเนี่ย
ไปอ่ะ ไปใช่แล้วนะ
มาดูครับ
เดี๋ยวไปดูว่าพาไปดู
คลิปนี้
ว่าเม็กซิกันพาใครมาหรือเปล่าเรื่องมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ว่า จะมีอะไรอยู่ข้างในหรือเปล่า
มอเตอร์ไซค์จอดนะครับ
นู่น มาใส่จอดอยู่ฝั่งนู้นครับ
โอ้เม็กซิจวด
ไม่รู้จะกล้าเปิดประตูให้ไปดูหรือเปล่าครับ มาดู คลิปนี้
เฮ้ยว่าอะไรที่รถ
เดี๋ยว
ว่าอะไรที่รถ
เฮ้ย เปิดประตูหน่อยสิ โอ้
การเปิดนะครับ
ไม่กล้าเปิดครับ มีอะไรอยู่ข้างในหรือเปล่าครับ
มา ไม่กล้าเปิดประตูเลย
ไม่กล้าเปิดประตูครับ
โอ้ยของรถ ว่าต้องใช้ก่อน
ตามดำซิ่งไปขอเปิดแล้วไม่ยอมเปิดนะครับผม ชอบทำให้ตื่นเต้นครับ ดูคลิปนี้
บอกให้ขับอะไร
ยังไม่กล้าเปิดตัวนะครับผม ยัง โอ้สงสัย มีอะไรดีอยู่ในรถครับไม่กล้าเปิดไปแล้วครับ
เดี๋ยวเขาอายครับ
เดี๋ยวมาติดตามกันต่อยาวๆครับ อย่าลืมติดตามครับถ้าอยากดูครับต้องติดตามครับกินไรแนวนะครับผม อันนี้ไม่ค่อย ภาคเท่าไหร่เลย ร้อนมากครับดูโอ้ ต้องโซนอะไรข้างในนี่ ยุ่มเจ๊มีอะไรโซน ไปแล้วนู่น
โอ
โอ้
บอกแต่ไม่จ้วด
อย่างหยาบแล้ว นี่งงมากเลยนี่มีแต่มอเตอร์ไซค์จอดนู่นน่ะ
ก็ทารถอะนะเดี๋ยวมาจอด
ว่าแต่รถใครนั่นน่ะ โอ้แน่นอนเลย เดี๋ยวซูมก่อน ซูมไปดูก่อน นู่นเห็นไหมนู่น มอเตอร์ไซค์สีดำนะครับ เดี๋ยวซูมอีกนิดนึงก่อน หมดแม็กเลย เห็นไหมเห็นไหมครับนู่น มอเตอร์ไซค์อ่ะ โอ้แน่นอนเจ๊นับแม็กซี่จวดเนี่ย คลิปนี้ก็ ฝาก ติดตามผมด้วยนะครับ จาก บานนบานาครับจิ้นไรแนว แนวสายบันเทิงครับ วันนี้ก็ มีเวลาได้มาถ่าย ดัมซิ่งดินระเบิดครับ นี่ครับโดยเสียคริส อันนี้เอามาชุดเล็กนะครับเนี่ย เสียคริส ของเสียคริสดูอะ เอามาชุดเล็ก เก็บงานครับ เก็บงานเบาๆยังไม่ได้งานใหญ่ เอางานเบาๆก่อน ก็ ฝาก ด้วยนะครับที่ไรแนว คลิปนี้ก็ เอาประมาณนี้พอก่อนนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันต่อครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับผม